ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Douluo Dalu สัประยุทธ์วิญญาจารย์กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาอัปเดตสายฟรีซึ่งตอนนี้ก็จะเป็นวันที่ สิบสี่ ของเซิร์ฟเวอร์ วันที่ สิบสี่ ของเซิร์ฟเวอร์ก็จะมีกิจกรรมใหม่มรสุมสำนักถังจะเป็นยังไงบ้างนั้นเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปอัปเดตกันนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกมเติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาก็จะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลยและสำหรับช่วงนี้ทางร้าน PowerPay เขามีโปรโมชั่นของเกม เซเว่น ไนท์ ทู Heavenly Sword R อย่างแพ็คใหญ่ สามพันสองร้อย ก็จะเหลือแค่ สองพันสองร้อยเก้าสิบ เท่านั้นถูกแบบสุดๆ และนอกจากนี้ก็ยังมีเกมอื่นๆอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นสัประยุทธ์วิญญาณจารย์ Ragnarok X Next Generation Genshin Impact อยากรู้ว่ามีเกมไหนบ้างสามารถสอบถามได้ที่เพจ PowerPay หรือถ้าไม่สะดวกช่องทาง Facebook เราสามารถแอดไลน์ at PowerPay ฉะนั้นในเกมเติมเกมนึกถึง PowerPay ในส่วนของเลเวลของตัวละครนะครับก็จะอยู่ที่เลเวล สี่สิบสี่ คะแนนอยู่ที่ สองแสนหกหมื่น นะครับตอนนี้อยู่อันดับที่ สี่สิบแปด นะครับผมตกมาค่อนข้างเยอะอยู่นะแต่ที่ต่างในวันนี้อาจจะเป็นเพราะในส่วนของกระดูกนะครับเพราะในวันที่ที่เล่นนะฮะเขาก็จะมีกิจกรรมสัตว์สงครามยักษ์ก็จะได้รุนพวกกระดูก หมื่น ปีแต่โดยส่วนตัวผมไม่ได้เลยนะครับสำหรับกระดูกสีส้มได้แค่เศษกระดูกเท่านั้นพลังก็เลยไม่เด้งเนาะและสำหรับกิจกรรมมรสุมสำนักถังในกิจกรรมนี้นะครับเขาก็จะมีฝึกยุทธสำนักถังอันนี้เขาก็จะให้เราตะลุยด่านทุกๆวันวันหนึ่งจะปลดล็อกหนึ่งด่านของรางวัลก็ขึ้นอยู่กับวันนั้นๆเลยครับอย่างเช่นวันแรกนะครับก็จะได้รับบัตรปลุกพลังวิญญาณวันที่สองนะครับก็จะได้รับวงแหวน สองหมื่นห้าพัน ปีวันที่สามก็จะได้ไส้กรอกหนึ่งร้อยแปดสิบวันที่สี่ก็จะได้เป็นอันนี้นะครับกระดาษอรชรส่วนวันที่ห้าก็จะได้รับเพชรหกร้อยหกสิบหกและก็จะมี dungeon พิเศษฝึกตัดสินใจมีระดับง่ายยากเย็นและก็มหานรกด่านพวกนี้พื้นฐานนะครับเขาก็จะ drop กล่อง อี พี วิญญาจารย์กระดาษอรชรวงแหวน สามหมื่น ปีแล้วก็มีโอกาสออกกระดูกระดับ เอส เอส อาร์ แต่โดยพื้นฐานแล้วนะครับก็จะได้เป็นพวก อี พี วงแหวนวิญญาณกระดูกแล้วก็ของที่ได้เนี่ยมากน้อยแล้วแต่ระดับด้วยนะครับยิ่งเราลงระดับสูงก็จะมีโอกาสที่ได้ของดีๆแต่เขาก็จะมีคะแนนแนะนำนะนอกจากนี้นะครับการลง dungeon นี้นะครับเราก็ต้องใช้ item เป็นลูกไฟในการลงด่านเราจะหาได้จากไหนเราจะได้รับจากการใช้ stamina ทุกๆหนึ่งร้อยสี่สิบแต้มเขาจะแปลเปลี่ยนเป็นจิตมุ่งมั่นหนึ่งแต้มสูงสุดต่อวันนะครับจะได้อยู่ที่หกแต้มด้วยกันก็คือวันหนึ่งเราจะสามารถลงได้หกรอบอันนี้เป็นในกรณีที่เราลงแบบปาร์ตี้นะครับกิจกรรมนี้เราจะสามารถลงได้ทั้งปาร์ตี้จะชวนเพื่อนได้สูงสุดสองคนด้วยกันรวมเราในทีมก็จะเป็นสามคนนะครับหรือว่าเราจะท้าทายแบบเดี่ยวก็ได้นะแต่เราต้องใช้จิตมุ่งมั่นสองแต้มต่อการลงหนึ่งรอบฉะนั้นลงเป็นปาร์ตี้จะดีมากกว่านะครับบอกเลยว่ากิจกรรมนี้โคตรดีนะครับได้ของรางวัลโคตรเยอะแล้วก็นะครับนอกจากนี้เขาก็ยังมีหออรชรเมนูแรกนะครับก็จะเป็นโปรโมชั่นเขาก็จะให้เราเติมเงินแพ็คสิบเก้าบาทเนี่ยเราก็จะได้รับของรางวัลหมดนี้เลยนะครับกระดาษอรชรหนึ่งร้อยเพชรหนึ่งร้อยยี่สิบบัตรปลุกพลังวิญญาณหนึ่งใบด้วยกันแล้วก็ยานสัตว์บุรคำอีกห้าเม็ดนะครับจะจำกัดจำนวนการซื้อนะอันนี้ซื้อได้สองครั้ง ส่วนแพ็คเก้าสิบเก้าเราก็จะได้คิตตันกับกระดาษอรชรมีแพ็คสามร้อยยี่สิบเก้านะครับอันนี้ก็จะได้รับกล่องสมุนไพร ห้าหมื่น ปีแล้วก็จะมีเจ็ดร้อยยี่สิบเก้าอันนี้ก็จะได้รับบัตรปลุกพลังและกระดาษอรชรส่วนแพ็คสูงสุดนะครับก็จะเป็นแพ็ค สองพันสามร้อย ก็จะเป็นบัตรปลุกพลังแล้วก็กระดาษอรชรและนอกจากนี้เรายังสามารถซื้อด้วยเพชรในราคาหนึ่งร้อยแปดสิบเพชรได้อีกด้วยนะครับและกระดาษอรชรเอาไว้ทำอะไรเอาไว้แลกของในกิจกรรมนี้เลยนะครับหลักๆนะของที่มีให้แลกในตอนแรกนะครับก็จะเป็นพวกกล่องมิตรภาพใช้หนึ่งร้อยแปดกระดาษอรชรกล่องสมุนไพร หนึ่งหมื่น ปีและมี ห้าพัน ปีจากตรงนี้ด้วยนะมีกล่องวัสดุอาวุธลับมีบัตรปลุกพลังและนอกจากนี้ก็ยังมีของอื่นๆแต่ของอื่นๆเนี่ยจะปลดล็อกก็ต่อเมื่อเราต้องใช้กระดาษอรชรให้ถึงตามเงื่อนไขก่อนนะครับอย่างถ้าเราจะแลกสมุนไพร ห้าหมื่น ปีใช่ไหมผมก็ต้องใช้งานกระดาษอรชรนะครับหนึ่งร้อยแปดชิ้นก่อนอ่ะเดี๋ยวเรามาซื้อกันเลยนะครับปึ๊บ ซื้อเสร็จเห็นไหมเขาก็จะปลดล็อกแล้วเนาะตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ ก็มีให้สุ่มเช่นกันนะครับมีทุกตัวจะใช้ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบแปด กระดาษอรชรส่วนของที่ดีที่สุดนะครับก็จะเป็นนี่เลยและเป็นของที่คนต้องการกันนะครับนั่นก็คืออาวุธลับระดับ เอส เอส อาร์ เลือกได้เลยนะครับว่าเราต้องการอันไหนซึ่งในส่วนนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยต้องใช้ต้องใช้กระดาษอรชรไปก่อนนะครับ สองพันห้าร้อย แล้วก็ต้องมีอีก สามพันแปดสิบแปด ถึงจะสามารถซื้อได้คิดว่าถ้าคนเติมอ่ะส่วนใหญ่เขาก็คงเอาอาวุธลับแล้วก็ที่พลังเด้งก็อาจจะมาจากเหตุผลนี้ด้วยนะครับกดโปรโมชั่นแล้วก็แลกซื้อของเรียกได้ว่าผมหล่นห้าสิบเลย <laughs> ผมจะหล่น top ห้าสิบเลยนะช่างโหดร้ายจริงๆกิจกรรมมาทีพลังเด้งเกินอาวุธลับก็คุ้มแล้วนะครับไส้กรอกอันนี้ก็คุ้มกว่าอีกส่วนไส้กรอกพวกนี้นะครับก็จะเป็นตัวช่วยในการเพิ่มพลังอยู่แล้วเนาะอืมในส่วนของกิจกรรมวันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็เล่นแค่กิจกรรมศาสตร์สงครามยักษ์ลงสองช่วงเวลาแต่อย่างที่เกิดนะครับไม่ได้กระดูกหมื่นปีเลยได้แค่เศษมาอัพเนาะแล้วก็จะมีการทายแชมป์มีทายถูกบ้างมีทายผิดบ้างปะปนกันไปแล้วแต่ช่วงๆนะและนอกจากนี้นะครับก็จะมีศึกสี่สำนักกิจกรรมนี้ถือว่าได้ลงอยู่นะครับก็ทำให้ได้รับไอเทมวงแหวน สามหมื่น ปีสำนักอันดับหนึ่งในโซน เอ ได้เป็นวงแหวน สามหมื่นห้าพัน ปีนะครับและในส่วนของวันที่ สิบสี่ นี้นะครับในการเล่นผมก็ได้ที่สุ่มกะโหลก เอส เอส อาร์ มาสุ่มได้นี่เลยลิงอาละวาดสวรรค์เอามาใส่ให้ตัวละคร damage หลักอย่างหมาฮงจิ้นตอนนี้พลังของหมาฮงจิ้นนะครับก็อยู่ที่ หกหมื่นเก้าพัน เกือบ เจ็ดหมื่น แล้วนะครับนี่ใส่ส่วนหัวและวันนี้ที่ทำไปอีกนะครับก็จะเป็นการขยายอายุของกระดูกระดับ เอส เอส อาร์ ตอนนี้ก็เป็นกระดูก สองหมื่น ปีนะครับกะเอาพลังโจมตีมาเพิ่มขึ้นอีกนิดหน่อย แต่ถ้าจะทำ สามหมื่น ปีนี่อาจจะต้องรอของ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยกด <laughs> งั้นเดี๋ยวมันแตกกระดูก เอส เอส อาร์ ที่ใส่อยู่ก็จะเป็นสี่ชิ้นด้วยกันนะครับอ่ะในส่วนของเลเวลตัวละครก็อยู่ที่เลเวลสี่สิบสามผมกดขึ้นสู่เลเวลสี่สิบสี่เลยแล้วกันนะครับอ่ะได้พลังเพิ่มเติมมาอีกนิดหน่อยส่วนพลังวิญญาณของตัวละครเนี่ยก็อยู่ปรมาจารย์วิญญาณบวกหนึ่งทักษะหนึ่งเดียวเวลหนึ่งซึ่งเดี๋ยวผมต้องไปหาสมุนไพรมาเพิ่มเติมอีกนะครับน่าจะต้องรีบอัดให้เต็มทั้งหมื่นปีแล้วก็ ห้าพัน ปีเพื่อเอาพลังเพิ่มเติมมาอีกนิดหน่อยเนาะส่วนวิญญาณยุทธที่ใส่ตอนนี้นะครับก็จะมี ห้าหมื่น ปี สามหมื่นห้าพัน ปี ผมได้เปลี่ยน สามหมื่นห้าพัน ปีไปนะครับ เป็น Attack ก่อนหน้านี้ผมใส่เป็น Crit Damage นะ ก็ได้วงแหวน สามหมื่นห้าพัน ปี จากการลงศึกสี่สำนัก อีกอันหนึงเอาไปสลับให้ตัวอื่น ก็เดี๋ยวค่อยไปดูนะครับผมอ่ะตอนนี้พลังของหมาของจินก็อยู่ที่ เจ็ดหมื่น แล้วเนาะ ตัวถัดมานะครับริวเออร์หลง
挡在我面前，
พลังอยู่ที่ ห้าหมื่น นะครับ
你想变成焦炭？
เลเวลสี่สิบสอง อยู่ปรมาจารย์วิญญาณบวกหนึ่งทักษะหนึ่งเดียวเลเวลสาม อัปเกรดสี่ดาวนะครับ ส่วนกระดูกเนี่ยยังไม่ได้พัฒนานะ <laughs> เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง รอหากระดูก เอส เอส อาร์ ยู ส่วนวิญญาณยุทธนะครับก็จะมีใส่ สามหมื่น ปี สองหมื่นห้าพัน ปี สองหมื่น ปี แล้วก็ สองหมื่นห้าพัน ปีนะครับ จริงๆอยากจะใส่ สองหมื่นห้าพัน ปีตรงนี้แหละ แต่เราจะใส่เป็นวงแหวนสัตว์ปีก ซึ่งวงแหวนสัตว์ปีกไม่มีนะครับ มันยัง drop ไม่ได้ ก็เลยต้องใส่แบบนี้ไปก่อนเนาะ ตัวละครที่สามนะครับโหอู พลัง สี่หมื่นหนึ่ง เลเวลสี่สิบสอง อยู่ปรมาจารย์วิญญาณบวกหนึ่ง ทักษะเยี่ยมยอดเลเวลสิบเก้า อีกนิดเดียวนะครับ จะขึ้นหนึ่งเดียวละ ตัวละครสี่ดาวลง speed นะครับ ส่วนกระดูกเนี่ยไม่ drop เหมือนกันนะวันนี้ เรียกได้ว่าค่อนข้างดวงเกลือ
但为君故，
ตัวที่สี่นะครับ
沉吟至今。
เยี่ยวกวน ตอนนี้อยู่ที่เลเวลสี่สิบเอ็ด อยู่ปรมาจารย์วิญญาณ ทักษะเยี่ยมยอดเลเวลสอง เพิ่มแต้มลง Attack และกระดูกนะครับ มีสลับสับเปลี่ยนกระดูกจากหมาของจิ้นที่ไม่ได้ใช้แล้ว เอามาใส่บ้างบางชิ้น แต่ก็อาจไม่ค่อยเห็นการเปลี่ยนแปลงสักเท่าไหร่นะครับ ส่วนวิญญาณยุทธนี่เลย สามหมื่นห้าพัน ปีนะครับ ของหมาของจิ้นเอามาใส่ เป็น crit damage นะ ใส่ไปก่อนนะครับ <laughs> นอกนั้นก็จะเป็น สองหมื่นห้าพัน ปีอีกสามวง ส่วนตัวละครที่ห้านะครับหนึ่งฝึกจื้อ
一朵琉璃光芒，
พลัง สามหมื่นสามพัน
永远不会熄灭。
เลเวลสี่สิบเอ็ด อยู่ปรมาจารย์วิญญาณบวกหนึ่งทักษะเยี่ยมยอดเลเวลสิบสาม ตัวละครห้าดาว เรามีชิปเซตเนี่ยจะอัปเกรดขึ้นหนึ่งดาว ถ้าหนึ่งดาวน่าจะเล่นง่ายขึ้นกว่านี้อีกนะครับ ส่วน speed ใส่ไปแบบนี้ก่อนนะ แล้วก็กระดูกวิญญาณนะครับ เอ้ามีได้ หนึ่งหมื่น ปีมาจากไหนเนี่ยสองดาวด้วย โอ้งั้นต้องสลับสับเปลี่ยนเลย นี่ครับใส่กระดูกชิ้นเดียวบวกไปเจ็ดร้อย ขนาดยังไม่ได้ทำการอัปเกรดเลเวลนะเนี่ย ตัวนี้ก็ต้องเปลี่ยนด้วยครับ ไหนๆก็ได้มาแล้ว เฮ้ย วิญญาณยุทธที่ใช้นะครับ ก็จะเป็น สองหมื่นห้าพัน ปี สี่วง ไปเชิญเซี่ยง
踏风而行。
คะแนน สามหมื่นหนึ่งพัน เลเวลสี่สิบเอ็ด อยู่ปรมาจารย์วิญญาณ ทักษะเยี่ยมยอดเลเวลหนึ่ง หนึ่งดาวแดง เหลืออีก สิบสอง ชิปเศษเท่านั้น ก็จะขึ้นเป็น สอง ดาวแดงนะครับ และการเพิ่มแต้ม ตอนนี้ลง speed ทั้งหมดเนาะ กระดูกที่ใช้งานมีสีม่วงสามชิ้นเป็น ห้าพัน ปีนะครับ นอกนั้นก็จะเป็นสีฟ้า แล้วก็วิญญาณยุทธ มีใส่ สามหมื่น ปี สามหมื่น ปีที่ผมได้มาจากกิจกรรมศึกสี่สำนัก ก็เลยเอามาใส่ให้ตัวละครนี้ก่อนนะครับ ไปเชิญเซียงเนาะ แล้วก็มีใส่ สองหมื่นห้าพัน ปี สองหมื่น ปี แล้วก็ ห้าหมื่น ปีนะครับ ห้าหมื่น ปีนี้อย่างเท่ โอ้โห แหวนขนาดนี้เลยนะ นี่แหละก็จะเป็นตัวละครนะปัจจุบันนะครับ ก็มาอัปเดตให้ดูนะครับสำหรับสายฟรีวันที่ สิบสี่ เรียกได้ว่าค่อนข้างมีความเดือดอยู่เหมือนกันนะ วันที่ สิบสี่ นี้ เพชรเราใช้เกินโควต้าไปนิดหน่อย ไม่นิดหน่อยเยอะเลย และดวงไม่ค่อยดีจะจัด drop ไม่ได้กระดูกตามที่เราต้องการเลย อีกอย่างกิจกรรมมรสุมสำนักถังมาปุ๊บพลังของคนที่เป็นสายเติมอยู่แล้วนะครับอาจจะเติมนิดหน่อยเนี่ยก็กระโดดได้เพราะเขาสามารถเอากระดาษออชอนเนี่ยไปแลกกันเนาะก็เดี๋ยวค่อยดูวันต่อๆไปแล้วกันนะครับว่าผมจะตกร้อยอันดับแรกหรือเปล่ายังไงสำหรับ part นี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หน่อยนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ part หน้าขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมไปแล้วครับ